ไปนะผมทีมแดง จุฑามาศค้าไข่
เอาอ่ะมา
อ่า
โอ้ยนี่มาในแบบสี่ต่อสี่แล้วผม
เคลียร์ใจเคลียร์ใจมาเซเซ ยังเหนื่อย
สี่ต่อสี่สี่ด้วย
เคลียร์ใจแบบสี่ต่อสี่เซฟแมนเซฟแมน
อ่าจุฑามาศค้าไข่ออกไปแล้ว ต่อไปเป็นทีมครูป้อม
โอ้
เอ้
มาแล้วมาว่ะ
เฮ้ย ทำไม size mini จังเลย พี่อันนี้ต่อให้หรือเปล่าเนี่ย
มาตัวอย่างนี้มันต้องผม
อันนี้ต่อให้หรือเปล่า
ไอ้ได้อยู่หนาอยู่มึงก็พูดไป มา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 
เห็นเห็นแบบนี้นี่ตัวแทงค์แต่ทุกคนดูนะครับ แต่ละทีมจะมีตัว tank ตัว support
อ่าอันนี้ carry ป่าวะเหมือนไอ้นั่นเดี๋ยววะกูจำได้เลย
เดี๋ยวเข้าไปฟาร์มป่าแป๊บนึงเข้าไปฟาร์มป่าแป๊บนึงตัวนี้ เดี๋ยวออกมาตัวเบิ่มๆเลย
กูจำได้
นี่เพิ่งเริ่มเกม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mr. Fight on Tour กำแพงเพชรครับผม ขอบคุณสถานที่ร้านอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยสิริกิติ์นะครับผมหวังไหมครับชื่ออะไรครับฮะภูมิถ้วยนิกโยมาจากไหนกันเนี่ยปานกระต่ายอีกแล้วเหรอ
อุ้ยอำเภอนี้เขาใหญ่นะ
วีบ้านองค์โอเคขวาอ่าร้านมือชื่ออะไรครับฮะปอนเฮ้ย ป้อง เจมมาไหนกันฮะโนนโก โอเค มากติกาสี่สี่นะผมมาจากโกนะลุมกันได้นะ แต่ว่าพยายามอย่าเล่นให้ทำไมนะ ไม่ล็อกกัน โอเคนะผมใครไม่ไหวออกไปนะ โอเคเวลาพร้อมไหมครับ
อ่ะคู่เคลียร์ใจขอจบกันบนเวที
พร้อมนะ
มาดูนะอ่ะเซฟแมนนะครับผมเตรียมพร้อมนะฮะนั่งลงนะครับผม
ชก เอาเลยครับชก
ถอดเสื้อดูหนังหนังกันเอ้า
มา
สี่ต่อ
เอ้ย
เอ้าใส่กัน
สี่สี่ต่อ
เอ้ย
เลยเอ้า
สี่ครับเคลียร์ใจ
เอ้ย
จับตาดูพี่ตัวเล็กเอ้
เอ้ ย
ยแรงอย่างดี
เดี๋ยวแจ๋วว่า
อันนี้โอ้
โอ้ย
ยโอ้ยยังเหวี่ยงทั้งตัวเลยสัตว์
เสียงแจ๋วว่า
เอ้ย
โอ้ยตัวเล็กแรงเยอะอ่ะ
โอ้ยจิ๋วแต่แจ๋วจิ๋วแต่แจ๋วจิ๋วแต่แจ๋ว
เอ้ย เอ้ย
จิ๋วแต่แจ๋วเอ้ย
โอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ย
โอ้
เอ้ย
ยโอ้ยตัวเล็กอยู่กลางวงเลยว่ะ
ระวังหัวระวังหัวด้วยเอ้
โอ้ยเอ้ยกูคุมกลางกูคุมกลาง
ย เอ้ย
ตัวเล็กเดินมาเดียว
กูฟ้าป่าก่อนฟ้าป่าก่อนโอ้
เออเออ
ย
เอาวนไม่เลย
เออกูแบ่งได้สองกูแบ่งได้สอง
โอ้ย
ไปพาไปหน่อย
เอ้ยฟ้าก่อนฟ้าก่อนไอ้หนูของยังไม่มาหากินเขาไม่เข้า
ไม่แวะแวะตอนคนอื่นด้วยแวะตอนคนอื่นด้วยอ่า
เอ้ย เอาเร็ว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 
เอาเอาเกิดการเปลี่ยนตัวเกิดการเปลี่ยนตัวเอ้ยโดนหลอยเออเกิดการสลับคู่ใครวะเกิดการสลับคู่
เร็ว เอา ลนลนลน เอาช่วยเพื่อนหน่อยเร็วช่วยเพื่อนหน่อยเร็ว ตรงนั้นไปลงเอ้ย
เออจะงงๆตอนสลับคู่นี่แหละ
อันนี้ผ่านอันนี้ผ่าน
มา เอาเร็วเซเซเอ้ย
เออหลอยหลอยอย่าหลอยเออ
เอาว่ะใส่เร็วเออหัวล่วงตลอดเลยมึงอะเร็วล่วงตลอดเลยฮะ
เอาเอาเอาอย่าหลบหลังเพื่อนอย่าหลบหลังเพื่อน
ตาย แจกหลายตัวแล้วมึงอะเร็ว
โอ้ย
ไอ้เหี้ยบวกไปก็แจกตลอดเลยพวกกระดาษดิทีเนี้ย
เอ้ยอย่าเกี่ยงกันอย่าเกี่ยงกันอย่าเกี่ยง
โอ้ย
ระวังหลังระวังหลังหัวระวังหลังหัว
กัน เออ
เอา
ตัว
เอา
เร็ว
อย่างเดียว
เอาใครจะได้เปรียบเอาเอาถอดเสื้อเดินไม่หยุดถอดเสื้อใส่ไม่หยุดเลยเออถอดเสื้อได้เปรียบดูไอ้ตัวเล็กพี่ตัวเล็กจัดที่เอ้ยจัดที่เออ
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
จัดที่
เอ้ย
จัดที่
เอ้ ยเอ้
เอ้
ยเอ้
ยเอ้ยโอ้
ยเอ้ ย
ย
ยิบหายรวมเลย
เอาพี่ตัวเล็กพี่ตัวเล็ก
เอ้ยเอ้
โอ้
ย
ย
เอ้ยเอาไอ้
อ้าวโดนหลอยโดนหลอยโดนหลอย
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งรัดดีกว่า
โอ้ย
โอ้ยไม่ไหว
เอาดูให้ดีดูให้ดีระวังโดนหลอย
เอ้ย
เอา
หลอยได้
สี่ต่อสาม
หลอยได้
สี่ต่อสามไหวเปล่า
สี่ต่อสามเร็ว
โอ้
เข้าไปเข้าไป
ย
จนกว่าใครจะยอมจนกว่าใครจะยอมเร็ว
เปลี่ยนตัว โอ้ย
สี่ต่อสามไหวเปล่าเอาเอาสาม
เฮ้ยแล้ว มาเร็ว
โอ้ยพี่วุ่นวายไปหมดเลยตอนเนี้ย
เอ้ย
สี่สามไหวเปล่าเฮ้ยช่วยเพื่อน
เอ้ย
โอ้
เปล่าไปดิ
ย
ไม่มีใครเอาเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ย
เอ้ยตัวน้อยไม่เอาดีชิบหาย
เอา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 สี่ต่อสามมา
เออ
สามสิบวิสามสิบวิ
เอ้ยจบเลย
เอ้ยเอ้ยถอดเสื้อได้เปรียบแต่ถอดเสื้อไม่ลุมนะครับผม
เอาวะเอาวะ
อ่าไม่ลุม ลุมได้แต่ไม่ลุม
อย่าเป็นสามสามนะนี้
อ่า
เอาเลยเท่ากันเท่ากันเร็วเออ
เพราะว่ากูเหนื่อยแล้ว เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีขโมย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 อ่า
เออ
อ่าโดนหลอยได้นะ
เออ เอาเลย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 
สาม
เออ
พี่
สอง
สอง
เฮ้ย
หนึ่ง
หมดเวลา
หมดเวลา
โอ้ยกอดกันกอดกัน
โอ้โห
เอ้ยคู่คู่เคลียร์ใจคู่เคลียร์ใจ
ไม่ลงนะ
จบได้ด้วยดี
เดี๋ยวนะเดินอย่างเดียวเลยเราเนี่ยฮะถึงไหนเนี่ยโอเคมากรับเหรียญจากสาวๆสวยๆนะครับ
อ่านักชกนักชกรอรับเหรียญรางวัลรอรับถ้วยด้วยนะ มีถ้วยรวมนะครับเอออย่าเพิ่งกลับกัน
มารับเหรียญถ่ายรูปหน่อย
มาเลย
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เอาละเอาละใกล้ถึงช่วงเวลาสุดท้ายของเราแล้วนะครับ
อ่าคู่ต่อไป